สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผม Natchanon TH นะครับในคลิปนี้ก็อยู่เกม Undertale Ultra Sans Fight นะครับ โอเคฮะ คือผมก็หายไปนานพอตัวแล้วพอดีไม่ว่างงานเยอะ โอ้เผื่อใครยังไม่รู้ว่าวันนี้ผมมี Discord นะฮะผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะโอเคเริ่มเลย วันนี้ก็จะรีบเล่นเกมหน่อยเดี๋ยวต้องทำงานต่อ <laughs> โอเคมีปุ่มไปตี ตี อ้าวหลบ <laughs> เอาว่าไง เธอคิดว่าฉันหลับเหรอ ฉันรู้ว่ามนุษย์นั้นไม่ได้ฉลาดหรอกแต่ ก็มาถึงจุดนี้ แล้วอ้าว ฉันคิดว่าเธอจับฉันได้ แต่ยังไงมนุษย์ก็ยังโง่อยู่ดี ก็เพราะว่า ฉันรู้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ฉันได้ขอแอสกอร์บางอย่าง เห็นใช่ไหมไม่หรอ จริงดิ เห็นแล้วใช่ไหม ใช่ ฉันจะดูดวิญญาณพวกนี้ทั้งหมดจ้ะ ตอนนี้ฉันก็จะแข็งแกร่งกว่าเธอ ว้าว ฉันมีคำถามให้เธอนะ เธอต้อง ใช้เวลามากกว่านี้ เพราะว่า มันกำลังจะเริ่มในตอนนี้ ว่า แซนจะดูดซับวิญญาณทั้งหกนะ กลายเป็นโอเมก้าแซน ไม่รู้จะเล่นผ่านไหมก็ทำเต็มที่ก่อน ถ้าผ่านได้ก็คือฟุกละ โอ้โห วาย โอ้ย ใจเย็นใจเย็นเครื่องแหลกแล้ว โจมตีเยอะเกินอ่ะ โอ้ย มันจะหลบยังไงท่าเนี้ย โอ้ย โอเคโอเค โอ้ โอเควิญญาณเสียเงินช่วยฮะ อย่าตกอย่าตกโอเค กลัวว่าตกแล้วมันจะขึ้นไม่ได้โอ้ยแสนมันอย่าโจมตีเยอะมันแหลก เครื่องกระตุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวต่อไปสีเขียวอ้าวมันต่อเนื่องไงเนี่ย โอ้ กระสุนโคตรเยอะเลย เก็บไข่ดาวกัน ว้ายกลับมาแล้ว โอ้ยวิ่งไม่ทัน โอ้ยยิงจะโดนอีก โอ้ย วิญญาณสีอะไรมา สีส้ม เอาเป็นรูปมือ สีอันนี้ก็สบายสบายเหรอ อันนี้สีฟ้า โอ้โห อย่าร่วงพอ กลัวร่วงแล้วมันจะขึ้นขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ย โอ้ พอร่วงลงไปปุ๊บนี่ขึ้นไม่ได้เลย โอ้เสียเลือดโคตรเยอะ โอ้โห อันนี้มันปืนหรือ M16 เนี่ยโคตรรัวเลย โอ้ย ปืนที่แบบยิงโดยไม่ต้อง reload อ๋ออ๋อครบแล้วไงวะ ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย เดส ผ้าพันแผลไข่ดาวถูกใจ ตัวโน้ต ความหวัง มาเต็มหมด มาแล้วแซนมา ว้า เออไม่มีปุ่มไฟให้เหรอ สงสัยคงต้องยื้อไปเรื่อยๆมั้ง พยายามจะตายก็พอ เออ โดนทุกอย่าง แต่ยังดีที่มีตัวฮิวคอยฮิวเราตลอดนะ โอ้ยถ้าภาพมันกระตุกหน่อยก็ขออภัยนะเป็นเพราะแซนเนี่ยดูเดี๋ยวมันปล่อยจนไม่เกรงใจ เครื่องผมเลยว่าจะพังตอนไหนไง ปล่อยจนแบบไม่กลัว เครื่องพังเลยอะ โอ้ย พอแล้ว มันแทบไม่มีจุดหลบเลยนะ คือต้องรออะไรเนี่ยยื้อนานแล้ว ปุ่มไฟก็ไม่มีตีไม่เข้าเหรอ โอ้ยโอ้ย โอเคฮิวจนเลือดเต็มละ ว้าย โอ้ยโอ้ย อ่ะอ่ะเอา เอา เอ็ม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมฉันถึงกลับมาเป็น วิญญาณอยู่ไหนเนี่ย อ้าว ฉันว่า ฉันคิดว่า ฉันเสียวิญญาณไปหมดแล้ว ฉันสูญเสีย วิญญาณมนุษย์เพื่อที่ อ่า ไม่มีอะไร ฉันรู้อยู่แล้วไม่ฆ่าเธอไม่ได้ไม่สามารถฆ่าเธอได้ ไม่ว่าจะฆ่าเธอกี่ครั้งก็ตาม เธอเองก็จะกลับมาตลอดเลย ฉันคิดแบบนี้ ฉันคิดว่านี่คือพลังแห่งความมุ่งมั่น ก็อย่างที่บอกก่อนหน้านั้น ฉันหยุดเธอไม่ได้ ไม่สำคัญหรอก ฉันควรยอมแพ้ไปนานแล้ว แต่ไม่ และฉันก็มาอยู่ที่นี่เพื่อตาย แล้วฉันก็เป็นคนฆ่าแอสกอร์ ฉันไม่ได้ถามเขาด้วยซ้ำ อ้าว ตายแบบง่ายๆเลย อ้าว level up อ๋อ เออ ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่แซนจะไปฆ่าแอสกอร์ เพราะว่าแอสกอร์เป็นคนเก็บวิญญาณใช่ไหมล่ะ เออ เออ แต่ก็เป็น fangame ที่สนุกดีอะก็ไม่ได้ยากจนเกินไปหรืออะไรขนาดนั้นนะ โอเคฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ like subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละสวัสดีครับ